สวัสดีครับ ก็อยู่กับ หนึ่งแปด VIP นะสามแปดโกนะครับท่านผู้ชม ว่าจะเล่นแดงสักหน่อย เปิด สิบ เค ท่านผู้ชม มาดูว่าจะแจ่มๆหรือเปล่านะครับก็เปิดนี้นะ อือหือถ้าเล่นแดงก็เรียบร้อยได้หกสอง ไปต่อครับท่านผู้ชม ก็ไปที่ แดงที สอง เค ซ้ำแดงครับ จังหวะนี้นี้ต้องมานะ จังหวะนี้นี้ต้องมานี่ครับ ขอสวยๆงามๆไปเลย เปิด มีสามกับสาม นี่ไงหกเจ็ดสวยงามนะครับท่านผู้ชม ลุยต่อไปเลยกับน้ำเงิน มานี้ลุยต่อไปเลยนะครับ มันต้องสวยๆงามๆจังหวะเนี้ย จังหวะนี้นี่ต้องสวยๆงามๆนะครับ เปรี้ยงป้างมาทีมีห้ากับกง เขาบอดนะเราสี่กงเข้าไปอือหือห้าหก ต้นท่านผู้ชม สี่ เค ครับท่านผู้ชมกับน้ำเงิน มาดูว่าจะมาหรือเปล่านะครับกับจังหวะนี้ ต้องมาแล้วมั้ง โอ้โหเก้าหนึ่ง ไม่มาแล้วแบบนี้เกินไปอ่ะอยู่ที่ไม้เทแล้วล่ะ ยุ่งเลยทีนี้ จังหวะนี้นี่ยุ่งเลย ไม่ธรรมดานะครับ ถ้าไม้นี้แดงไหมนะผมจะเล่นมังกรดูดิ เจ็ดกับหนึ่ง สองกับสี่ เก้าหลังเลยวะท่านผู้ชม อือหือไม่ใช่มังกรนะครับ หก เค กับน้ำเงินถ้าได้ไม่นี้ก็เพ่นอะ ได้ไหมนี้ก็ผิดนะท่านผู้ชม โอ้โหห้าสามพอ แยกย้าย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนท่านผู้ชม สวัสดีครับ